มงคล สามสิบแปด บทที่ สามสิบเจ็ด มีจิตปราศจากธุลี มีจิตปราศจากธุลี เป็นคำสอนทางพุทธศาสนาที่หมายถึงการมีจิตใจที่บริสุทธิ์ ปราศจากสิ่งเศร้าหมองหรือกิเลส ซึ่งเปรียบเสมือนจิตที่ไม่มีฝุ่นละอองเกาะติด กล่าวคือจิตที่ไม่มีความโลภความโกรธความหลงหรือสิ่งใดสิ่งใดที่ทำให้จิตใจไม่สงบ การมีจิตปราศจากธุลีนั้นต้องฝึกฝนด้วยการปฏิบัติธรรมเช่นการเจริญสติการทำสมาธิและการปฏิบัติตามหลักมรรคมีองค์แปดซึ่งประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดชอบ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความพยายามชอบ สัมมาสติ การระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ การตั้งจิตมั่นชอบ เมื่อจิตปราศจากธุลีจิตจะมีความสงบเยือกเย็นและเป็นอิสระจากความทุกข์ซึ่งนำไปสู่การบรรลุธรรมขั้นสูงต่อไป การมีจิตปราศจากธุลีหรือการมีจิตใจที่บริสุทธิ์ปราศจากสิ่งเศร้าหมองหรือความวุ่นวาย เป็นแนวคิดที่พบในหลายศาสนาและปรัชญา โดยเฉพาะในพุทธศาสนาซึ่งเน้นการฝึกจิตให้บริสุทธิ์และสงบสุข ต่อไปนี้เป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อให้จิตปราศจากธุลี หนึ่ง ฝึกสมาธิ meditation การนั่งสมาธิช่วยให้จิตใจสงบและมีสติมากขึ้นฝึกการหายใจเข้าออกอย่างมีสติเพื่อให้จิตจดจ่ออยู่กับปัจจุบันลดความคิดฟุ้งซ่านและความเครียด สอง ปฏิบัติตามหลักศีล morality รักษาศีลห้าหรือศีลแปดเพื่อควบคุมการกระทำและคำพูดหลีกเลี่ยงการทำบาปหรือสร้างกรรมที่ไม่ดีทำความดีเช่นการให้ทานการช่วยเหลือผู้อื่น สาม พัฒนาปัญญา wisdom ศึกษาพระธรรมหรือคำสอนเพื่อเข้าใจธรรมชาติของชีวิตฝึกคิดวิเคราะห์และเข้าใจสาเหตุของความทุกข์เรียนรู้ที่จะปล่อยวางและไม่ยึดติด สี่ ฝึกสติ mindfulness มีสติในทุกการกระทำเช่นการกินการเดินการทำงานระวังความคิดและอารมณ์ที่ไม่ดี เช่นความโกรธความโลภฝึกให้จิตอยู่กับปัจจุบันไม่ยึดติดกับอดีตหรือกังวลกับอนาคต ห้า ปล่อยวาง letting go ฝึกไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆทั้งวัตถุและความคิดเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงและเปลี่ยนแปลงได้เสมอยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ต่อต้าน หก สร้างเมตตา loving kindness ฝึกส่งความรักและความปรารถนาดีให้ตนเองและผู้อื่นลดความโกรธและความเกลียดชังพัฒนาความเห็นอกเห็นใจและความเข้าใจผู้อื่น เจ็ด อยู่กับธรรมชาติใช้เวลากับธรรมชาติเพื่อให้จิตใจสงบฝึกสังเกตและเรียนรู้จากธรรมชาติเพื่อเข้าใจความเรียบง่าย แปด ลดการเสพติดลดการเสพติดสิ่งต่างๆ เช่นสื่อสังคมออนไลน์วัตถุหรือความบันเทิงฝึกให้จิตใจไม่ถูกครอบงำด้วยสิ่งภายนอก การฝึกจิตให้ปราศจากธุลีเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความอดทน แต่ผลที่ได้คือจิตใจที่สงบสุขและมีสติมากขึ้น หากปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ชีวิตมีความสุขและสมดุลมากขึ้นได้ครับ ค่ะ